ากา้าวไปะชางชพรดีชอตดีสี่เกือบมันติดตามามากราบส้มสวัสดีตอนแรกทุกคนเลยตอนแรกมื่อวานี้พากันเดินทางขึ้นมาป่ามีอยู่สี่คนนะมากับพันคล้องกับพันเกตกับปพัดเอาถไทยค่อยมากโหน้าดอรอปทุกแล้วจีมาดำลักนี่แต่วัวชิดไอ้มาเนาะบอมานอนมอนมานเนี่ยปวดได้หมูใหญ่หักก่อนนี่มากับผลท้าม,มาตลอดทุกคนเลยไปเลือกผลได้นี่ก็ยังต้องกลิ่นโยมาทีไประงมาชุดนี้นี่มาไล่หมูคือเก่านะพอดีไทยกระต้อง ชาวบ้านเขายิางหมูกเจ็บยิงหมูเจ็บหมูหมูอันหมูพิการว่ะหมูแแค่งขาดคือเก่าหมูชื่อแฮวกว่ล่ะแแค่งขาดเขาป้าอยู่บนแค่ม,มันนอนนี่แหละเมื่อวานนี่ยผตกแห้งเขาก็เลยปะแแค่ห้อยอะได้เข,ขาบ่อเขาเขาเลยเอามามานมวันนี้นะมาห่อด่างพื้นด่างไฟเขาหันพัดลมของทานบอก ไรเข้าละยิงเข้าละไวแล้วใหญ่แล้วไปยี่เพอร์กโนเปนเขาเช้าชงคำเขาอาฮะโอ้ป่องไดีพอได้แล้วขึ้นมาป้าให้เป็นเดินแล้วบ่ดีเป็นเดินและเนี่ยชมเดินด้วยจัะดีคักแล้วแข็งนะไปแน่นิดนึงว่าดีแล้วเออใจกินข้าวตามาเนาะดีครับการพันยู่นนอนกัน เอ้จีก็ถามมาทั้นกล้องคือวิ่งได้ลงคลิปทุกคนเลยช่องรักคนปิวลดเดาายลยติดแดงมาไล่มูไลติดแดงมาแล้วเลยคนตั้งช่องใหม่ลเลยเสนออาจารย์ซื้อช่องอาจารย์นะครักล้องสองนายพานกล้องคุณช่องแน่เลยพานแล้วบอกดีนะย่างย่างโยงย่างข้นหรือยังชั่วโมงมันยังชงงั่วโมงเออคนจีจ้าจะพานแล้วเนาะพานเลยชั่วงโมง เนื่องแต่ชั่วโมงเอ้าทุกคนเอ้ยเข้าไปกดติดตามไว้บนเนี่ยเนี่องแต่ชั่วโมงมันชั่วโมงกระพามเนื่องเธอชั่วโมงมันสาพันป่ายเลยนี่ลงกว่านี้ก็บผ้านเลยบนบนลายๆกันผ่านว่าอยู่ด้วทุกคนเลยเออได้หมูบนบนลายอ๋ได้ได้มาชุดนี้ได้เพรานบมมต๊กจะได้เนาะผมมาตุ๊กยันต์ต๊กมันเอาตะบอนมาได้นี่ยต๊กมันต้องพอยน้อยล้วหมูตัวหมูเจ็บไม่ได้หมูที่เหนียวขนาดนั้นคูดแรกบอล ถ้าวันพอสมิทธ์บรเนอร์นี่ยตอนนั้นพอเลยกว่าจะพัดได้เถอะนะกูเรี่โอนาดอนเบิ่งคิดเพิ่นโอนาดอนกอมูอก็ได้พัดลองชากันฮะแได้การลุ้นทุกคนเลยมันออกไปหากินมันสิมานแล้วบ่เออคอนเกตเป็นยำยำหนังแม่จากบาทรยำหนังเนาะเราผัดเป็นยำเลยหมูนี่นี่ยำมี่เห่าทุกคน ไปบนนอนอนอย่างนี้รถอย่างน,นี้มดแรงอะไรมด้กับเมนหลนัอันทุนก่อนวายไม่ก้อนกับอมาไล่ไม่เชื่อทำนะทำอะไรนะทำอะไรนี่เออนเรถทางความ่มมนันทุนพอแห้ง ขอเอยมาใหขอจำเจ้าก็อนยังหมานมาป่าอันเบล่าอืมจำเป็นได้ไม่กินเลยมาก้อนตำหุ้งในจารย์มาตำหุ้งวิกิ่น<ม>ข้าวยาดทุกคนเลยพอดีพลกา ตกลงมาไอ้ไว้ยว่อมกไปหาแล้วแรงกะบพวกทีเขาได้ไปนะคำโลกคำโลกเลยแม้ละแรงรัดชับคำคิดอันย้อนอันคิดเจ็ดโมงเลยคำไหวยงั้นะโลดเดห็นโม่แรงยังพากันออกไปหาการเห็นจีนเมื่อยดำทางนะพวกกูไปตัวขาวพัดก็ได้ไว้ไร้หมูกะควกทีเป็นมืออื่นเพราะว่ามันนี่มีเวลามันชันเกินเนี่ยเพราะหมูกระลัดดิทันมันยั่นมาค้ำก่อน มันมีเห็นบุ้งแน่ออย,ยังประไลไม่คนก,ตก็ต้องใ้ทุกตีกันกนะโลดรถนึกนอนเตนี่ผู้นึงกับผู้อันในอ,อกีกผู้นึ่งต้องเรืงของผู้หันตอกไปหันวันนี้นี่บอกว่าอ้ผู้อ,อักก้อนนี่เปนี่ต้องเคยจ้องอวิ้ยได้จ้องหมายเลยยังคนโอ้หามุ้งผู้มุ้งมันแล้วเนาะรถ <c ười> <c ười> น,นี่สองคน thuốc lít như khác đâu Đây vô, mình chụp hướng vô Nó mắt chút Còn nó mì hâu còn khứng mặn Có xứ mày đâu Xứ xứ xứ, ไปแล้ว <laughs> ตอนนี้วโมงทุกคนเลยวันนีมาเพิ่มอีหัวหน้ามันมาหออแล้วมอดดึกเลยเนาะบ่ <laughs> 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 ไปกกลก่อนวันนี้ไปทำดีบพ่อจับคนนะนะมีอยูจักทางชวไปทำท่ชุดล่ะขึ้นท่าเยี่มันมีชุดได้ทางไไร S <S ไปจะเมื่อยแต่คลืนวันนะเมื่อแต่วคลืนหรอออ่ะท ouais ุกคนเก็ลุ้นทุกคนเลยมาเนี่มากันเลยคนก็ยังปวกแกก็แกอยู่แต่มันยากพอแห้งไปเลยแยกทางเดี๋ยวไปทุกคนเลยคอยไปกับพันเกศนะมาพัดเพิ่นเฮาไปกับนายพันกองเพิ่อนจานกล้องชนหัวหน้าเพิ่นไปอันโจมูกินมันต้นภูระบอนหมูพรอนไรอาก้อนี่แหละมาไปไหรอาก้อนี่เพิ่นว่าหมูกินมันต้นบ่ เป็นปีกระจอกพ่อยกับไปกับพันเกล็ดท้าบังทีมเลยมันสิมานนะไปบุ่งนะไปชิ้นน้อยกบมาทุกคนเลยระมาณ1ิบโมงมันมีจักเส้นทางไป่เล่อยแถวเงินฝนตกแห่งเนฝนก็ย่งยากตอเนึงอยู่ลึกเลยพอเห็นไหมสวยจุบึง มันกินมาเมื่ออยู่นี่นะเห็นนะฝนตกนังเที้มันยาวอ๋อกินตัวแล้ว bà chúng tem thôi con đấy nốc nốc được Ô, tôi nhanh đấy nó quá đường nó khỏa đường nè nè ừ. ừ. bắt nhanh tem lệch tem lệch con này con nốc con tôm khô này tin đề ฝันเกศเป็นเห็ดแต่พ่นยักไปก่อนันบอแล้วก็่นไปเพราะตัวเดียวนี่มาแล้วน,นอนอยู่อุ่มนี่เดี๋ยวว่าแตมเลขของเห,า,หาทุกคนเลยเดี๋ยวไปตนะ้นมองว่าสิมามเห็นตัวเดียวนึง ไม,ม่โอกาสพออีนกคอกะถามแคมทานะคนี่นวิคอยมากแถวนี้นะเห็นเห็นลายแถวนี้มนกินมะมวยรลมาไก่เลยทุกคนเอ้ยบม้ออดเนื้อตื่นอีเลยเดี๋ยวชิคกียวเรามาที่พักแล้วบันี คือว้าวเลยยังจัดิยาวิชาเลยว้าวเลยลทะเาบ่นบางทีมันเต่มอีก็มีมัน,น,มมมนเป็นเล่าปา้าชะพัดแทนก็กระบกว่เฮกี้มากระบกว่อืม ยังคืนทิงอยู่ได้น้ำโมเข้ามาฮอนบอดแล้วเหมนี้ทุกคนเลยกแต่ว,ว่ามาอยูด้วยอันนี้เด็ดเอา้ายูวันส่วนพิกฮันเห็นมันงามดีบดีมากจริงครับราบนกมนอื่นก้อยนกนี่ปอกยอดมาเอาพัดเจอเอาพัดข้างๆกันทุกคนเลยเพิ่นกระมานมารลายขโมูทุกคนเลยโ,ล <c oughs> โอ้ดอกไฟกันเนาะ นี่ถึงตุงอย่างปิดตะปาดตัวแม่นนในหัรัดโอ้ชา,าวดาวฮู้ันเกตด,ดิมาไม่เล้วปาจ <laughs> ะพนาจะพนหนอเอาอน้าดอนไปเลยกับจันของ,งนี่แจ็คก,ก็ไปทั้งใดแล้วตอนนี้เช้าซงโมงทุกคนเลยนี่อันใดนะนูนนน นกกระโงนกกระโงโคกเดี๋ยวให้ยู่ให้กินตงกระปาดเลยและโอ้พัดว่ากินข้าวข้าวกันยังบะลายเนาะได้ยาพูดคำสองคำกอนอนกิดโมละกดโทษเลยเดิดโมอคาักนเนาะควาบตรงนี้เสร็จแล้วตังนี้ชื่อมีเี่งนี้ทุกคนเลย cắm <c Risky> <Nao no? coughs> gì, để nón luôn đây. Cà phốt tố đó, nón số đó. này. chưa. Này, màn cà phốt tố đây. coi nóc có được ăn. Này đây, kha đấy. Kha, chờ mày mơ ẩn. ะเส็จไหมอ้าวกินข้าวมาีิมีกุฏิอยอะไรข้าวด้ไรกุอะไรจืดละจานนี่มาอยู่จา,า,า,จานนจัจะมาทั้งเลยโดยจะไปรักไปอิงกุ้งไม้ตัวเลยโดจับละเป็นนงรับตากฝนบ่มาไปสองนนอนตำเียงพ่นะเลิกกินข้าวกินน้ำก่อนทุกคนเลย เดี๋ยวรับผลอื่นยังลุยต่อนะามาตอนเช้าทุกคนเลยสบายดีตอนเช้านะพอผนตื่นมาแล้วน้หนเนาะผลมันขึ้นชดแจงเลยปกเป๊กปกแป๊กเดนนั้นนี่บจ้ากัน้ด้ดีเอานื่องตอนจะแจ้งนี้ดยเี๋ยวจะแจงเลยแห้งหมดละตอนห้าโมงนี่บ้งเออพากันไปไลฟบมวันนี้นะเมน นานาพนก็ชีวิตนกตงโคกแล้วนะนกนกกระตงโคกเนือ่านกกระตงโคกเมื่อกี้ว่าจะเข้าเพื่อนเห็นว่าจะย้ายยิงละเห็นหางมันวะด้วยหางมันเห็นกระตูมาแล้วมันอยู่ชูหางยาวนี่เนาะเฮ้ยทีมานโอ้มอพัดนี่ม้วนม้วเลยม้วไปการบ่ ว่าออผลว่าชน,นี้นะฝน <l ots> ออโลดบ <l ots> <l ots> <l ots> ้าคักงตุ๊กตีรลเนาะตั้งมู่มาแล้วเนาะเดี๋ยวจิงน้อยพากลับไปไล่หมูทุกคนเลยอยู่เตอ,อร์บอดนี่แหละมีแต่ไก่แล้วหมูมันนอนทาอยู่ไปดิวันนี้ฝลกล็ถือว่าสว่างคักงเลยทุกคนเลยยังแจ้งกระโปองลงไปดิปพวกแป๊กด้วยนะแต่มันไม่เช่าคักก่งก่อนเลย

ย่าหเาด่างไฟเป็นทางพักแท้แล้ว่าใหม่ดิบเลยมันอยู่เว้ยน้องเอหมูมันบนอนอยู่เนื้อตื้อในต้ไม้ในไม้เรื่องเลยในไม้เขื่อนมาเนาะจะไปอ้อหากินแล้วมาเนาะอะไรล่ะคือคนนั่นแหละหนาวไปดิฝนตกตกตะวันนี่มันยังแจงอะไรยังมีหญ้าอยู่ คือไม่ชนคืนละตัวนตัวอินนะมันคืนมาอย่ากันมีมยเาเนได้นกืคขนมากันดนล่ะนี่ไปทุกที่ต้มตะปามาัคืนนี่ข้าวกะปาตัวชข้าวชำมที่ปีแล้วเนาะเดงจอยู่ <c oughs> ข้าวขยามเลย,ย <c oughs> พอพีจะได้ไปนี่ไงเฮ้ยมาสีเที่ยวไรนี่บอกนี่ คือไลเมนบอกไาเมนเนี่ยนแขงได้ผ mm. ูดีนะโน่แต้ในราดโม้เลกเกมเกมมาเพืนนี่ลงนั่นเลลาบโคอเมตไว้บอะไรเราจะไปนะโน่หาอะไรหมืกว่าต่อยังพวกน้ำแห้งนี่ชิ้นเอานะเอาตัวชิ้นบางย่านะเอาเติมท่าน มีเตอทิมันนิรอนี่มีเตอปาไก่นะเตอนกนีโนแมน่ะเขาเป็นอัไตนกมันชอเตอมันนี่ไ้นาะพมันพวยังตายเนาะมีเตอปกตินกมันกมีเตอมีอ่แลน่นกไม่หฮะนีพุ่มีเตอเป็นนนนนน่นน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 นีนน มีคู่ตูนกพวกก็มียิงเบิ้งนะครับได้นี่ไปยิงครัเบิ้งนกนี่มันนี่น้ำแห้งนะ้หมื่นมื่นอยู่ทุกคนเลยกองกับทับเจ้งคักพักขาเชื่อเล้พักนกเชื่อไหมเนี่ยน้ำ

มา,ามาทุกคนปั่นข้าวเสาบัดน,นี้ก่อ<า>นที่เอ,อาไปหาอยู่หาก,กินต่อกันเลยเลิกขานำผลนี่โอ้แซ่เบเนะาะพังกินให้กินเน,ะเนาะเชนะอะไรเอเดียชนะเจ้ากินอกินนี่แหละอย่างแซ่บมาแล้วมาเลี้ยงมายกุคป้ามาได้กินอยู่ต้องล่าง ก๋าชาดพีพี่ดินอยู่แล้วออทุกคยกลายจานเขาเลยนีมม่เน็ตบัวรกระพานังงาม,มันเจอกเป็นอะไรนะักอันนี้นะ,นะนนะอาไปเชื่มชอมเชอบ,บัวกระพาไก<ห>่เล็ก<ห>กุ้งอีฝักใต้เป็นเท่าไรเชิ่มตำอันนั้นนะตำขคมนองนะ างลกแลำตับเลยบอลนีคำับนี่ท้างโลกกันนั้นี่บอดนันมันจะน้อยนะน,นี่เรา,นนเรา,าจาร์เจ้าเข้ากัยิงเลยนะคุณไ,ได้เห็นมันแล็กนำทางไปตามดินไลนะ ข้านิ้งเป็พิษภูมิเป็นเน,นื้อพุงมาเลยครับเียเลยครับาใบมมนจะพีกนี่พูดคำนี้พอ่อทุกคนเลยเดี๋ยวแลนมีท่านมงนเฮ้ยกินกินกินจะจักรนีอร่อมาอพัด้งจ้าไ้ละ นั่งช่างเฮือดเลยเธอเนี่ยทีมงานมาเพิ่มอีกเพื่อนึงพอดีรถไปไล่มูนีเนาะก็เอามามานะนำเซิร์ฟมาเราไล่พอดีคักขนาดลายยมอยู่แล้วมองเจ้กโตมานะมาครบแดงผู้ตัวนักกระมี่แล้วผู้สโตมาแล้วสองซี่โอเจ้าโตบันนี้เนาะคักเลยมันเลี้ยงเลยบันนี้นะ โอ้ยโอ้ผมากขึ้นนมาหน่ะห่นักษ์แล้วผมมากขึ้นนิ่นึะ่าขึ้นนี่ละหุ่นักแล้วปนอะไรเว้ยไปชามักระตงันเลยเบิกนลยใส่มกอดมี่หรอไจัออโอ้ยลานไข่เลยฮามลานจบ่อยว่าลับปเ้าเนี่้วไไไปไปหามนะ ได้แล้วเป่าเป็นไรนี่หละาอยู่ามามอยู่นี่นี่เขาบอกให้เฮานล่นะเอาลูกนี่เตอนนี่เนาะเตอพี่ล้วเ่าลงเตอพี่รพอที่มากที่มาพ่อง่างลงใหญ่ยู่ใ่ร่างอะไรนี่เอา่วงงวงง่ตวงเอาเ็ดบอกเโทษไปโทษไปพวกจิอมขึ้นไหมขึ้นไหมหยอเล่อ้อนาด้บ เดีเฮ็ดเลยมาต้าววะก้ากินข้าวกินน้ำแล้วไปเทียมห้อยทุกคนเลยพอดีในภาคต้องชาวพุทธมาเพิ่มอีเอาทหารมาเพิ่มอีนะชีตูหมาแหละตัวน้องคนเดี๋ยววันนี้พากันลงไปไล่หมูหมูเจ็บอยู่นี่แหละอันชาวบ้านก็ต้องคุณยิงเพราะทิ้งเอวนี่หมูตีนขาดแน่ไปยิงลัดเขานั่เขาแก้ห้อยผนตกห่อมผลแห้งเขาก็เลยปะเขามีน้ำไปเลย ว่าอันโชยถึงมือหลังแหละเอาเชเอามาไปไล่ลองเบิกมานี่มากันุดนน้ำเดียวเดี๋ยวคลิปนีดีโอนี้ก็ว่ามีผู้ลายเดี๋ยวเฝากไว้นที่ก่อนเดี๋ยวคลิปนนหน้าวิดีโอหน้าพอได้ไหมเลยกับเขาบุกคุณที่ที่ก็มันติดตามมาตามชม